สวัสดีครับคุณหลวงนะครับขออนุญาตเรียกคุณหลวงนะครับคุณมัสสุครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็รายการที่ลงทุนก็เป็นเกียรตินะครับที่คุณมัสสุนะได้นะให้เกียรติมาเข้าสายในรายการอัปเดตตัวธุรกิจของ PROUD นะครับว่าจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็ แหมล่าสุดเมื่อเช้านี้ก็ มีรายการในเรื่องของตัว NOBLE เข้ามาถือหุ้นด้วยต้อง 16% นะเดี๋ยวจะให้คุณมัสสุอัปเดตตอนท้ายแล้วกันนะครับ ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับคุณพสุนะครับลิปตพัลลภกรรมการบริหารนะครับของตัวบริษัท
ครับ
Proud Real Estate จำกัดมหาชนนะครับตัวย่อว่า PROUD นะครับคุณพสุครับเกริ่นเบื้องต้นนิดนึงเนาะว่า Proud เนี่ย
อยากจะให้แบบแนะนำพราวหน่อยนะคะว่าแบบมีความเป็นมาอย่างไรบ้างแล้วปัจจุบันเรากำลังพัฒนาอยู่ทั้งหมดกี่โครงการมีโปรเจกต์ในมือเท่าไหร่นะคะ
นะ ครับ แล้วก็ฝากคุณ
ได้เลยครับ
พสุแนะนำตัวอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ครับโอเคต้องหวัดดีนะครับคุณตั้มคุณจ๋าแล้วก็คุณกายนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
น่าจะเคยมีโอกาสได้เจอกับ คุณตั้มมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับแต่ว่ายังวันนี้ถือว่ามาออกไลฟ์ที่
ครับ
รายการทาง Mitihoon เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ยินดีที่ให้โอกาสทางผมมา present ตัวบริษัทนะครับแล้วก็ หวังว่าวันนี้จะ ได้พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับทางพราวว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็ผมจะพยายามไม่พูดให้มันเป็นแบบเป็นงานนักวิเคราะห์จ๋าๆนะครับก็อาจจะเล่าบ้างแต่ว่าถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะ แทรกถามได้ละกัน
ส่งเข้ามาได้เนาะ
ครับผม ก็ทางตัวผมเองก็เป็นทางกรรมการบริหารจากทางบริษัท Proud Real Estate จำกัดมหาชนนะครับตัวย่อคุณตั้มก็พูดไปแล้วนะครับก็เป็น
ครับ
Proud นะครับ PROUD นะครับแล้วก็ปัจจุบันบริษัทก็เราก็ทำเกี่ยวกับ
ครับ
โครงการบ้านพักอาศัยนะครับอยู่ใน segment ของตัว
ครับ
property เราก็ทำในส่วนของ residential development เป็นหลักนะครับก็จริงๆอันนี้เรา ต้องเล่าย้อนไปก่อนนิดนึงสักประมาณ2 ปีกว่าๆที่แล้วนะฮะบริษัทเดิม Proud เนี่ยก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับก็ทำพวกเรื่อง ก่อสร้างมาก่อนนะครับบริษัทชื่อ Focus นะครับทางเราทางกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่เราก็เข้ามาเราก็ มีการทำ reverse listing นะครับเผอิญว่าจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำอยู่ใน บริษัทในเครือกลุ่ม PROUD นะครับ PROUD Group นะครับซึ่ง
ครับ
PROUD Group ก็จะทำพวกธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมหรือว่าสวนน้ำนะครับคุณตั้มอาจ
ครับ
จะมีได้ไปมาบ้างนะครับเราก็จะอยู่ส่วนมากในพื้นที่การท่องเที่ยวใหญ่ๆอย่างเช่นหัวหินอย่างเช่นภูเก็ตนะครับแล้วก็เราก็เห็นศักยภาพในการทำ
อืม หญิง อืมครับ
โปรเจกต์ residential ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยอยากที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ตรงตลาดทุนในการเจริญเติบโตเพราะเราคิดว่ามี
ครับ
potential ที่จะสร้างความเจริญเติบโตได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีเครื่องมือทางการเงินกับตลาดทุนที่น่าจะช่วยในเรื่องตรงนี้ได้อย่างที่เราทราบกันว่า real estate ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ตลาดทุนให้คล่องหน่อยนะครับแล้วก็จริงๆบริษัทก็มี
ครับ
เริ่มต้นด้วยโปรเจกต์ที่เราเพิ่งจะส่งมอบไปนะครับก็คือตัว
ครับ
Intercon Residence นะครับซึ่งตัว
อืม
Intercon Residence เองเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ เป็น branded residence อันแรกนะครับของทาง
ระดับ global เลยนะอืม
ใช่ครับของทางที่บริษัททาง Proud Real Estate เนี่ยทำกับทาง IHG นะครับก็คือทาง Intercontinental Hotel Group แต่เขาก็ rebrand ไปแล้วเป็น IHG ก็อย่างที่เราอาจจะคุ้นๆกันว่าตัว แบรนด์ Intercon เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ท็อปของเขาเลยในแง่โรงแรม5ดาวนะครับแล้วก็
ครับ
เราก็เลยทำเป็น branded residence ก็คือเป็นโครงการที่พักอาศัยนะครับอันนี้ก็มูลค่าโครงการก็ประมาณ 3,800 ล้านนะครับแล้วก็เราก็เป็นที่1ใน8ของโลกนะครับเราก็เป็นที่แรกของประเทศไทยที่ได้แบรนด์ Intercon มาทำบนพื้นที่อันสุดท้ายที่อยู่ติด ริมชายหาดที่หัวหินนะครับแล้วก็เราก็เริ่มส่งมอบโครงการไปเนี่ยตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าจะปิดโครงการได้หมดก็คงเป็นภายในปีนี้นะครับแล้วก็โครงการที่2ครับผมใช่ครับ
โอ้ โครงการสอง
ครับโครงการที่2ก็คือเป็นโครงการที่ชื่อว่าเวหานะครับอันนี้ก็
ครับ
มูลค่าโครงการ ประมาณ 2,300 ล้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นตึกที่ เรียกได้ว่าตึกสูงที่สุดในประจวบคีรีขันธ์ในหัวหิน้
โอ
นะครับแต่ว่าสูงที่สุดแล้วมันดียังไงก็อันนี้ต้องบอกว่าเห็นเป็น full sea view ทั้งหมดนะครับโดยที่ตัวโครงการเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในส่วนของโครงการ mixed use นะครับที่อยู่ติดกับสวนน้ำวานานาวาแล้วก็โรงแรม
ครับ
Holiday Inn Resort วานานาวานะครับอันนี้ก็คืออยู่ติดริมถนนเพชรเกษมเลยแล้วก็เป็น ที่บอกว่าเป็น Forever Sea View เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในขอบ ที่กำหนดจากทางกฎหมายนะฮะว่าขึ้นตึกสูงได้ที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่กฎหมายไม่เปลี่ยนเนี่ยเราก็รู้เลยว่าข้างหน้าของเราเนี่ยก็จะ เห็นเป็นวิวทะเลตลอดนะครับอันนี้ก็ปัจจุบันกำลังอยู่ในการ
อืม
พัฒนานะครับ EIA เริ่มก่อสร้างเรียบร้อยก็คิดว่าจะรับรู้รายได้เนี่ยภายในปี 2025 นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็เริ่มมาทำโปรเจกต์ในกรุงเทพมากขึ้นนะครับก็จะมีในส่วนของโปรเจกต์
อืม ครับ
High Rise ที่เราเพิ่งมี Soft Launch ไปนะครับอยู่ในซอยคอนแวนต์ก็ชื่อโครงการว่า รมนะครับรมคอนแวนต์อันนี้ก็เป็นตึกสูง30กว่าชั้นนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล BNH เลยอยู่กลางCBD กรุงเทพนะครับอันนี้ก็มูลค่าโครงการ 4,000 ประมาณ 4,000 กว่าล้านนะครับอันนี้ก็จะรับรู้รายได้ภายในประมาณสักปี 2026 นะครับ
โอ้
แล้วก็น้องใหม่อันล่าสุดที่เราเพิ่งจะมี
โห ต่อเนื่อง
launch ไปก็จะเป็น เราไม่ได้มีแค่แนวดิ่งอย่างเดียวนะฮะเราก็จะมีแนวราบด้วยก็จะเป็นโครงการ
ครับ
ของ ชื่อว่า VRE นะครับเป็นบ้านเดี่ยวเพียงแค่6หลังนะครับราคาเริ่มต้นก็82ล้านนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับราคาก็เลยจะ
อืม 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 อืม
reflect ไปด้วยก็ถือว่าเป็น segment ข้างบนที่เราพยายามจะทำเพราะว่าเราก็จะมีประสบการณ์ในการทำในเรื่องของ Product ที่อยู่ใน tier ค่อนข้างบนมาเยอะเราก็เลยจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีโปรเจกต์แนวราบให้เราทำเพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายถ้าโปรเจกต์ที่อยู่ใน
อืม
pipeline เราที่คุณตั้มเพิ่งกล่าวไปก็น่าจะมีในส่วนของ2โปรเจกต์นะครับอันใหม่ที่เราเพิ่งจะซื้อมาจากทาง
ครับ
NOBLE นะครับก็ ชื่อโครงการ New R9 นะครับก็เป็นโครงการตึกสูง2ตึกอยู่ที่พระราม 9นะครับอันนี้ก็มูลค่าโครงการก็คือ 6,500 ล้านนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยน่าที่จะรับรู้รายได้ภายในปี 2025 แล้วก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือตัว New <laughs> ผมชอบเรียก New Cross คูคตนะครับอันนี้ก็
New ใช่
2,100 ล้านนะครับซึ่งปัจจุบัน New ก็คือขายหมดแล้ว 100% นะครับพระราม
อืม
ตัวพระราม 9 ก็ขายไปแล้วประมาณ 83% ส่วนของครับก็พอร์ตของเราประมาณนี้ครับก็จะมีความหลากหลายของมันเองครับคุณตั้ม
โอ้ อืม
ค่ะ
ได้ครับอืม
คุณหลวงคะถ้าอย่างนี้ตัว New คูคตอะค่ะที่ขายได้100%คาดว่าจะรับรู้รายได้ในช่วงไหนเหรอคะ
โอ้จริง
อ๋อนั่นจะเป็นปีหน้าเลยครับ 2024 อาจจะมีบางส่วนที่เริ่มทยอยรับรู้ได้ตั้งแต่ปีนี้ครับ
อืม ครับ
เพราะว่านั้นก็
โอ้
ไม่ได้มีความซับซ้อนในการก่อสร้างมากครับแต่ว่าก็เป็น product ใหม่ที่ผมว่าใช้คำว่าอยู่ BTS Station แรก <laughs> ละกันนะครับจะเรียกว่า Station แรกหรือ Station สุดท้ายก็ได้ครับ
อืม
อืมค่ะ อย่างตัวไฮไลท์ที่ขายได้
ซึ่ง อืม
83%นะคะอันเนี้ยเราคาดว่าจะปิดโครงการได้ภายในปีไหนเหรอคะ
ภายในปี 2025 ครับสำหรับตัวNew R9 ครับ
ดูแล้วของสองโครงการนี้มัน เนี่ยนะ มันเหมือนจะ success เหมือนกันเนาะคุณหลวงแล้วก็คุณหลวงมองยังไงถึงเลือกสองโครงการนี้อยากให้คุณหลวงมองภาพนิดนึง
ใช่
ครับก็ ผมคิดว่าจริงๆในพอร์ตของเราเองเนี่ยครับคุณตั้มเราก็ค่อนข้างพิถีพิถันนะฮะเราต้องยอมรับว่าเราก็ยังมองตัวเราเองว่าเป็นบริษัทสตาร์ทอัพพอสมควรนะฮะความหมายก็คือว่าเราก็ไม่ได้ทำ residential มาเยอะขนาดนี้นะครับจริงๆก่อนหน้านี้เราเคยทำ พาร์ค24 มาซึ่งอันนั้นเนี่ยก็เป็นโครงการระดับประมาณเกือบ 20,000 ล้านใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นเราก็มี exit โครงการเราก็ ขายโครงการเราก็แบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยให้กับทางบริษัทอื่นทำไปเราก็ exit ไปนี่พอเรากลับมาทำเองเนี่ยสเปคของเรามันจะค่อนข้างเยอะครับคุณตั้มเราจะเลือกพิถีพิถันมากๆนะครับว่า
อืม
อันนี้จะเป็น segment ยังไง
เชื่อ
ดีไซเนอร์เราจะใช้แบบไหนของที่เราจะใช้แบรนด์ที่เราจะใช้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเราก็เป็นบริษัทที่ต้องการเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆในปี 2024 เนี่ยเรามี gap ในการรับรู้รายได้นิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาโปรเจกต์มา fill ในปี 2024 นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ตรงถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะสร้างความหลากหลายนะครับใน portfolio ของเราในแง่ของพวกโครงการแนวดิ่งโครงการแนวราบความหลากหลายทางด้านพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้พอร์ตของเรามีความน่าสนใจและมีความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น2เรื่องนี้เป็นเรื่องนอกเหนือจากตัว โปรเจกต์ที่เราทำเองที่เป็น priority ที่เรานั่งคิดนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าทางผู้บริหารทาง
อืม
NOBLE ก็เคยทำงานกับทางเรามานะครับเราก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วก็ ทางตัว2โปรเจกต์อันนี้ก็เลยขึ้นมานะครับแล้วก็ผมคิดว่าศักยภาพในโครงการNew R9 กับ New Cross คูคตเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเรื่องของยอดขายเป็นเรื่องของทำเลนะครับที่ทำเลก็ค่อนข้างเด่นนะฮะอยู่ในพระราม
นะ
9ก็ติดกับแทบจะเรียกว่าติดกับไอ้ตรงรถไฟฟ้าใต้ดินเลยนะครับตัวคูคตเองนะฮะก็อยู่ติดกันกับสถานี BTS เลยนะครับแล้วก็ตัวโปรเจกต์เองเนี่ยมันก็ขายไปแล้ว 100% แล้วก็ 83% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการรับรู้รายได้ของเราแล้วก็ผมคิดว่า มันช่วยให้เรา accumulate นะครับฐานลูกค้าที่เข้ามาเพิ่มเพราะว่าจำนวนยูนิตเองเราก็พูดถึงหลายพันยูนิตใช่ไหมครับเราก็จะสามารถมี sample ที่เรามันทำอะไรได้ต่อแล้วก็จริงๆเป็นก้าวแรกที่ทำให้เราลงมาเปลี่ยน segment จากเดิมที่เราเล่นแต่ segment ข้างบนตลอดเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันนะครับแต่ไม่ได้เรียนแล้วจ่ายเงินแต่เรียนแล้วได้เงินใช่ไหมครับเพราะว่าโปรเจกต์ก็จะมารับรู้รายได้ในบริษัทเราด้วยครับ
อืม
อืม อ๋อคุณหลวงมองนี้นี่เหมือนว่าเราก็ success เหมือนจะ success แหละเนาะกับดีลที่เราทำกับทาง Noble นะครับเรามีโอกาสที่จะแตกรายหรือว่าต่อยอดอะไรเพิ่มเติมไหมกับค่ายนี้กับ Noble
ก็ จริงๆวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ หมายถึงว่านอกเหนือจาก2โครงการนี้นะครับคุณตั้มก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ 100% แต่ว่าแน่นอนว่าตอนนี้ทั้งในเรื่องของตรงโปรเจกต์เองเนี่ย รวมถึงว่าอย่างที่คุณตั้มพูดไปตอนต้นรายการนะครับว่าตอนนี้ทาง Noble เองเนี่ย เรื่องหนึ่งของการทำดีลครั้งนี้ก็คือ Noble ก็จะเข้ามาถือหุ้นเราด้วยนะครับ
อ๋อใช่
ซึ่งผมคิดว่า ครับอันนี้ก็ทำให้ก็ต้องยอมรับว่า Noble ก็เป็นบริษัทที่อยู่มานานมากกว่าเรานะครับแล้วก็ทำในเรื่องของ residential หลากหลายแบรนด์หลากหลาย segment หลากหลายพื้นที่นะฮะผมคิดว่า
อืม
ก็แน่นอนว่ามันก็ต้องเผื่อพื้นที่ให้เติบโตจากตรงนี้ได้ผมคิดว่าอย่างน้อยเรื่องหนึ่งนะครับที่ทาง Noble ทำได้ค่อนข้างดีผ่านทาง partner ของเขาที่ต่างประเทศเนี่ยก็คือการเปิดตลาดเมืองนอกใช่ไหมครับในเรื่องของตลาด จีนสิงคโปร์ตลาดในเอเชียที่สามารถเอาคนขายมาซื้อไม่ว่าจะเป็นรายย่อยนะฮะหรือว่าเป็น Big Lot ใช่ไหมครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย Product ที่เรามีนะฮะก็ไม่ได้เหมือน Product ที่ Noble มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ การเพิ่มการขายตรงนี้การหา Network การหาลูกค้าก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆตัว
โอ้
ผมคิดว่าตัวอย่างคูคตเองอย่างเงี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็เป็นแค่เฟสเดียวใช่ไหมฮะตรงนั้นก็ยังมีอีกหลายเฟสอีกนะครับแล้วก็
ครับ เออ
วันนี้ก็ยังพยายามดูว่า synergy หลังจากนี้เนี่ยมันจะมีอะไรได้อีกเพราะว่าต้องยอมรับว่าของเรามาจากฐานที่ยังค่อนข้างเล็กอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะโตได้เยอะเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะหน่อยใช่ไหมครับ
เล็กแต่ High Quality นะครับ High
ครับ
นะครับคุณหลวงมีคำถามเข้ามานะครับ เขาบอกว่า Noble มาถือจะก่อให้เกิด Synergy กับ Proud มากน้อยแค่ไหนในอนาคต
ครับก็อาจจะเหมือนที่เล่าให้คุณตั้มฟังเมื่อกี้นะครับก็ผมคิดว่ามีในเรื่องของการ network ของการขายใช่ไหมครับแล้วก็มีในเรื่องของ โปรเจกต์อันอื่นๆถ้าสมมุติว่าการที่เราลงทุนในลักษณะนี้เนี่ยทำให้เราสามารถเจริญเติบโตได้เร็วทำให้ทาง Noble สามารถที่จะปรับพอร์ตของเขาได้เนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำอีกใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้อย่างน้อย ถ้าเรามี partnership ที่แน่นกันมากขึ้นทั้งใน project level แล้วก็ทั้งใน level ของตรงบริษัทในที่ list อยู่ในตลาดเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำอะไรกันได้อีกใช่ไหมครับเพราะว่า specialty นะครับหรือว่าความ ประสบการณ์ของแต่ละบริษัทก็อาจจะไม่เหมือนกันทางเราก็อาจจะทำในเรื่องของ segment ที่เกี่ยวกับ hospitality นะครับในเรื่องของโรงแรมในเรื่องของการดูแลอะไรต่างๆ service ต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ต้องยอมรับว่า product ที่เราทำแต่ละอันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็น high end luxury เกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็น product ที่อยู่จริงเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็น
ครับ จริง
product ที่มัน ทับกันใช่ไหมครับแล้วก็ผมคิดว่าแน่นอนว่าทั้งเราแล้วก็ทั้งNOBLE เนี่ยเราก็หาโปรเจกต์ที่จะต้องมานั่งทำต่อยอดกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันสามารถที่จะทำโปรเจกต์ได้ใหญ่ขึ้นถ้าสมมติแน่นอนว่าถ้ามีโอกาสที่จะทำโปรเจกต์ที่เป็น JV ด้วยกันเราก็ไม่ปิดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็สองหัวดีกว่าหัวเดียวครับคุณตั้ม
อืม โอ้จริงเชื่อมั่นอย่างนั้นคุณหลวงมีคำถามเข้ามาบอกว่าแล้ว GPM <laughs>
Gross Profit Margin นะคะของทั้งสองโครงการ
กับ NPM ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรก็คร่าวๆแล้วกันว่า
ใช่
มันโอเคมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของที่เราเห็น
ครับ
อยู่ณตอนนี้
ครับครับก็ครับก็ต้องบอกทาง
ว่างก็ได้ไม่ต้องเนี่ยอืม
แฟนรายการว่าบางทีพอเพลินงบเรากำลังจะออกนะครับก็อาจจะพูดได้สักส่วนหนึ่ง
ไม่ได้ไม่เยอะมาก
นะครับผมก็ถ้าอย่างในส่วนของตรงปีที่แล้วเนี่ยครับเราก็ ตัว gross profit margin ของเราปีที่แล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก30กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็
อืม
net profit ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบสัก 15% ใช่ไหมครับผมคิดว่าในปีนี้เองเนี่ยครับเรายังมีแค่ตรงในส่วนของโปรเจกต์ Intercon นะครับที่ Intercon ส่วนที่เหลือที่จะรับรู้รายได้อยู่นะครับส่วนของตัวบ้านเดี่ยวก็จะมีการขายนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้โอนก็จะยังไม่ได้รับรู้รายได้ปีนี้แล้วก็ ในส่วนของคูคตน่าจะมาปีหน้านะครับแต่อาจจะมาปีนี้นิดหน่อยผมคิดว่าตัว net เราก็น่าจะยังมองกันอยู่ประมาณสัก 10% หน่อยๆนะครับ
อืม
ถ้าในส่วนของ2โปรเจกต์ที่เราซื้อมาเองเนี่ยนะครับก็
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะอยู่ใน range เดียวกันนะครับก็ประมาณ10อะไรอย่างเงี้ยครับผม
คุณหลวงคะอยากจะให้อัปเดตตัวอินเตอร์คอนที่เหลือหน่อยค่ะที่ว่าคาดว่าจะปิดภายในปลายปีนี้ ค่ะตอนนี้มันเหลืออีกประมาณกี่ยูนิตเหรอคะ
ตอนนี้ของตัว Intercon ใช่ไหมคุณจ๋าตอนนี้เนี่ยเราเหลืออยู่ประมาณ backlog ที่มีในส่วน Intercon น่าจะประมาณสัก200กว่าล้านครับประมาณเกือบ300 ล้านครับซึ่งเราก็คิดว่าปีนี้เราก็ตั้งเป้าว่าน่าที่จะโอนให้หมดแล้วก็ปิดโครงการให้เรียบร้อยภายในปีนี้ครับจริงๆตอนนี้โครงการก็เข้ามีลูกบ้านทยอยเข้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม โอ้ อืม
จริงๆ ช่วงนี้ก็ ตั๋วเครื่องบินแพงนะครับผมเชื่อว่าคุณตั้มคุณจ๋ารู้ดีว่าตั๋วเครื่องบินแพงว่านั้นไปหัวหินเนี่ยสวยก็สวยไปก็ง่ายนะครับแล้วก็
จริง จริง เออ
ตอนนี้ถนนเขาก็ทำได้ดีขึ้นสะดวกด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแรงหนุนของราคาตั๋วเครื่องบินแพงเนี่ยอาจจะทำให้คนอยากขับรถไปเที่ยวมากขึ้นก็จะช่วยในเรื่องของการปิดโครงการได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆช่วย
สะดวกด้วย อืม แหม
ในเรื่องของ
จริง
ให้ไปลูกค้าไปดูที่เวหาด้วยเพราะว่า
นะ
sales office ของเวหาก็อยู่หัวหินเหมือนกันครับ
อา อา
ค่ะ
เนาะก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีทีเดียวนะตรงพื้นที่ของ Resident นะครับ
ค่ะ
สวยงามอ่ะเคยไปดูมาแล้วที่คุณหลวงเชิญไปนะครับ
ครับ
มีนักลงทุนถามเข้ามาค่ะพี่ตั้ม
เออว่า
ค่ะปัจจุบัน Backlog ของทาง PROUD ค่ะมีอยู่เท่าไหร่การเข้าซื้อ2โครงการนี้ค่ะทำให้ Backlog เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่เหรอคะ
โอ้ครับเป็นคำถามที่ดีครับก็ตอนนี้ถ้าในส่วนของตัว Intercon ใช่ไหมครับเราเหลือมูลค่าโครงการที่ยังเป็น backlog ยังไม่ได้โอนยังไม่ได้ขายเนี่ยอยู่ประมาณ300ล้านใช่ไหมครับคุณจ๋า
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติดูในส่วนของตรง2โปรเจกต์ที่มานะครับ ผมใช้คำจำกัดความของคำว่า backlog ว่าเป็น inventory ที่ยังไม่ได้ขายละกันยังไม่ได้โอนนะครับเพราะว่าถ้า
อืม
อินเตอร์คอน300นะครับแล้วก็ในส่วนของคูคตเนี่ยขายไปแล้ว 100% ก็คือไม่เหลือให้ขายแล้วใช่ไหมครับของตรง นู R9 เนี่ยยอดขายมัน 6,500 ล้านนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราขายไปแล้ว 83% นะครับก็คือเราขายไปแล้ว 5,400 ล้าน
อืม
5,400 ล้านลบ 6,500 ล้านก็คือประมาณ 1,000 นะครับก็คือถ้านับ นู R9 ก็จะมี 1,000 ถ้านับ Intercon ก็จะมี300ครับก็จะมีอยู่เท่านี้ฮะแต่ว่า ถ้านับของที่พร้อมจะโอนจริงๆก็น่าจะมีแค่ Intercon ครับ300เพราะว่านูก็ยังอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างครับก็คือเหมือนตัวรมเหมือนตัวโครงการอื่นๆของ PROUD เองด้วยครับ
ก็คือรวม Backlog น่าจะแตะประมาณหมื่นล้านใช่ไหมคะ
อืม
ถูกไหมเอ่ย
ถ้าใช่ครับถ้าสมมุติว่านับของที่เราขายอยู่นะครับถ้าใช้คำว่านับของที่เราขายอยู่เนี่ยก็จะมีตัวโครงการบ้าน500ล้านนะครับมีอินเตอร์คอนที่เหลืออีก300ล้านนะครับก็เป็น800 ล้านบวกในส่วนของตรงเวหาที่หัวหินอีกเนี่ย
อืม อืม
2,300 ล้านนะครับบวกรมอีก 4,150 ล้านแล้วก็เป็นประมาณ 7,800 ล้านใช่ไหมครับแล้วถ้าบวกพระราม 9กับบวกนิวคูคตเนี่ยก็จะบวกไปอีกประมาณ 8,500 นี่คิดเลขสดเลยนะครับเนี่ยก็
โอ้เร็วมาก
จะออกมาประมาณสัก 16,000 ใช่ครับประมาณสัก 16,000 อันนี้มูลค่าโครงการที่เราพัฒนาอยู่แล้วก็ขายทุกอันแล้วใช่ครับเริ่มขายทุกอันแล้วครับ
อืม ซึ่ง ครับ อา ซึ่งจะทยอยรับรู้ไปถึงปีเท่าไร
ไปถึงปี 2026 ครับ
อา 2026นักลงทุนมั่นใจได้เลยนะจากนี้ไปถึง
อ่า
ครับก็มี
2026นะ
backlog ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จริงๆ
ต่อเนื่องจริงๆอืม
ครับถ้าปี 2024 นะครับก็จะมีในส่วนของตรงคูคตกับบ้านเดี่ยวที่จะรับรู้รายได้นะครับอันนี้เราก็estimate ว่า revenue เนี่ยรายได้เนี่ยน่าจะประมาณสัก 2,600 ล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ 2025 นะครับก็จะมีแท่งใหญ่เข้ามาก็คือตัวพระราม 9 ที่เข้ามานะครับแล้วก็มีตัวเวหาก็จะประมาณ 9,000 ล้านแล้วก็ปี
อืม
2026 เนี่ยผมคิดว่ายอดขายบริษัทเนี่ยน่าที่จะทะลุหมื่นล้านครับ
โอ้
แล้วเราก็จะพยายาม sustain ไปเรื่อยๆ